ครับ ก่อนนี้ก็เป็นบวบหอมครับ ก็ปลูกไว้ในป่าได้หลายเดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็หน่วยแล้วครับ แต่อยู่ในกล้องบ่ค่อยหันครับ ก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาไม้เซาสอยเอาแก๋ง เอาแก๋งตอนเที่ยงตอนนี้แหละครับ เดี๋ยวจะหาหน่อหาหยังแก๋งด้วยครับ เดี๋ยวจะหาไม้เซาซี้ก่อนครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าป่ามา ก็เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจครับ แล้วก็จะหาของกินมากิน มาทำกินในป่าได้แหละครับ ก็เลยมาดูกระท่อมตี้ทำไว้หลายวันแล้วครับ ทำไว้แต่ก่อนครับ ก็เอาผ้าหยังมามุงหลังคาครับ บ่ฮู้จะ ผ้าก็ยังอยู่ จะอยู่อย่างเก่าครับ บ่ฮู้จะมีคนเอาไปก่อครับ ครับ วันนี้ก็จะมาทำกินในนี้ครับ กินตอน หากิน เอาไว้กินตอนเที่ยงครับ บ่ฮู้จะได้หยังพ่องครับ คงจะได้ไปหาหน่อ หาผัก หาไม้ หาเห็ดอย่างพวกนี้ครับ ตี้คง เห็ดคงจะเหลืออยู่ครับ แต่มันออกช่วงก่อนแล้วครับ ช่วงนี้คงจะเหลือ อย่างน้อยก็พอได้แก๋งกินก็ตอนเที่ยงนี้ก็ยังดีครับ ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านครับ ที่กดติดตามลุงหนานมาตลอดครับ ครับ พวกกับท่านที่มากดติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณนักๆ นะครับ วันนี้ก็จะ เดี๋ยวก็จะหา เซาะหาแถวๆ นี้ครับ ว่าจะมีหยังกินพ่องครับ ครับ วันนี้ก็อากาศดีครับ แดดออกดีครับ แต่วันนี้ถึงจะแดดออกก็ อากาศเย็นสบายอยู่ครับ เพราะว่าฝนคงจะทิ้งช่วงครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ทางภาคเหนือนี่ก็จะเริ่มหนาวกันแล้วครับ ก็เข้าป่ามาวันนี้ก็เย็นสบายดีครับ ฝนคงจะหยุดตกแล้วครับ คงจะบ่มีแล้วครับ จะลงไปทางใต้แล้วครับ ฝนครับ ทางภาคเหนือนี่ก็อากาศก็จะเริ่มหนาวแล้วครับ
ครับ ก่อนนี้ก็เป็นบวบหอมครับ ก็ปลูกไว้ในป่าได้หลายเดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็หน่วยแล้วครับ แต่อยู่ในกล้องบ่ค่อยหันครับ ก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาไม้เซาสอยเอาแก๋ง เอาแก๋งตอนเที่ยงตอนนี้แหละครับ เดี๋ยวจะหาหน่อหาหยังแก๋งด้วยครับ เดี๋ยวจะหาไม้เซาซี้ก่อนครับ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณที่พักที่กระท่อมนี่แล้วครับ หลังนี้ก็เป็นกระท่อมหลังเก่าครับ พังไปแล้วครับ แต่ก็ได้ทำใหม่ที่ตังในครับ ทำแตนครับ ทำมาแตนกระท่อมหลังนี้ครับ หลังนี้ก็จะอยู่ข้างในป่าสางนี่ครับ ก็ไปเยี่ยมดูครับ ว่าหลังคาจะอยู่อย่างเก่าก่อครับ อ๋อ อยู่ครับ ครับ หลังคาอยู่เหมือนเดิมครับ ก็เป็นห่วงกลัวเขาจะเอาผ้าหลังคาเป็นผ้ายางนะครับ ไปครับ แต่ก็ยังอยู่ครับ ก็ช่วงที่บ่ได้มาหลายวันก็รู้สึกว่าจะมีคนมาพักมาอาศัยอยู่นี่ครับ นี่ครับ มันเอาไม้นี่ครับ ไปจักไม้ทำไม้ บ่ฮู้เขาจะเอาไปหยังครับ ก็ไว้ก่อไฟนะครับ ขวดน้ำอยู่นี่ครับ ครับ วันนี้ก็คงจะได้พักที่นี่ครับ จะมาทำกับข้าวกับปลาที่นี่ กินที่นี่ครับ ครับ ครับ วันนี้ก็จะมีเห็ด ก็เห็ดขนนิดหน่อยครับ แล้วก็บวบ แล้วก็หน่อไม้ครับ ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคงจะได้แกงกินตอนเที่ยงนี้ครับ ครับ เดี๋ยวจะหาไม้หาฟืนมาก่อไฟกันครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ไฟก็ติดยากเหมือนกันครับ เพราะอากาศยังชื้นอยู่ครับ 2-3 วันก่อนก็ฝนตกอยู่ครับ กำลังมาหยุดได้ 2 วันครับฝนครับ ก็อากาศก็เลยชื้นครับ ดินก็เลยชื้นครับ ไฟติดยากครับ ครับ ระหว่างตี้รอแก๋ง รอแก๋งยังบ่สุกเลยครับ ก็จะได้สำรวจดูรอบๆ เลยครับ ก็บริเวณแถวนี้ก็เป็นป่าซางครับ ป่าซางออกหนาแน่นนะครับ ครับ ข้างๆ กระท่อมก็ประมาณนี้ครับ ก็สภาพก็ดีเหมือนเดิมครับ ก็เล็กๆ น้อยๆ ก็มีฮอยเป็นฮูนะครับ แมงคงจะกัดกินครับ ก็ตี้อื่นก็ดีอยู่ครับ ทางบนนี่ก็ดีครับ
ครับ บริเวณกระท่อมก็รกไปหน่อยครับ เพราะมีหลายๆ คนจะมาพักที่นี่ครับ เพราะว่าพัก แปลงตี้พักนี่ก็ทุกคนนะ อาศัยพักได้กู้คนเลยครับ สำหรับคนเดินป่าครับ มาพักนี่ได้ทุกคนครับ ครับ สำหรับแก๋งรวมๆ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สุกแล้วครับ
ครับ สำหรับตอนนี้ก็ได้กิ๋นข้าวป่าอาหารเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะนั่งพักสักกำครับ เดี๋ยวก็จะได้ออกไปเดินเล่นแถวๆ นี้แหละครับ เผื่อจะมีหยังติดไม้ติดมือกลับบ้านครับ ครับ ก็พักสักกำครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมจนจบครับ ขอขอบคุณครับ